ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้เราเพิ่งมาเจอกันวันศุกร์เลยนะครับ ติดวันหยุดเยอะมาก นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ภาพรวม รวมถึงตอบคำถามหุ้นรายตัวด้วยนะครับ ท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเราจะทำการ วิเคราะห์หุ้นรายตัวให้นะครับ วันนี้มาดูภาพรวม นะครับ ภาพรวมเมื่อเช้าลงแรงนะครับ ลงไปลบ ลบเอ่อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า point นะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของ เอ่อหุ้นเรามันอยากลงด้วยนะครับ เหตุผลหนึ่ง ก็คือเมื่อต้นสัปดาห์มีการ downgrade อยู่โบกเดียวนะครับ โบกฝรั่งโบกเดียว นะครับ ยังไม่ได้โบกนะครับ ว่าเราเรา เศรษฐกิจคงฟื้นตัวช้านะครับ ก็จาก underweight ก็เป็น neutral นะครับ ก็เป็นเป็นปกติยังไม่ถึงขนาด downgrade ลงเป็น under underweight นะครับ จาก overweight นะครับ ส่งผลอะไรบ้างนะครับ ส่งผลให้ K-Bank ที่ผ่านมาฝรั่งซื้อเยอะมากนะครับ หลุดนิวโลไปเลยนะครับ โดนเทขายหนักมากนะครับ แต่ว่ารู้สึกเหมือนว่า เหมือนจะขายจบแล้วนะครับ วันนี้ตีกลับเลยนะครับ ลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า แล้วก็ตีกลับมา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เลย นะครับ ก็จบในแง่ของของ ของตัว K-Bank ก็มาถึงจุดที่จะ rebound นะดูกัน อืม ก็จะเป็น พร้อมจะ rebound อีกครั้งนะครับสำหรับ K K-Bank ยาวลงมาก็เป็นน่าซื้อนะครับ ตอนแรกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่แล้วก็หนึ่งร้อย ห้าสิบเก้านะครับ ส่งผลให้ดัชนี นะครับ วันนี้มี Reversal Pattern เกิดขึ้นเลยนะครับ ลงมาโซนแนวรับพอดีด้วยนะครับ สำหรับตลาด ลงมาโซนแนวรับแล้วก็ เปิด เบรก น่าจะเป็น exhaust gap นะครับเป็น exhaust gap แล้วก็ตีกลับเป็น เป็น เอ่อ hammer แต่ว่าต้องรอให้หางยาวกว่านี้อีกนิดนึง นะครับเป็น hammer นะครับในแง่ของ โอเคเลยแล้วถ้าตลาด ปิด gap ที่ หนึ่งหกสี่สามได้ ก็โอเคเป็น buy signal ไม่แน่นะวันนี้อาจตีกลับเลยก็ได้ นะครับ แล้วแนวต้านเป็นยังไง โอ้ใช้ไม่ได้นะเป็นแนวโน้มไซด์เวย์ ครับ เสียงค่อย โอเค นั่งเข้าใกล้แล้วนะครับ ดีขึ้นหรือยัง น่าเดี๋ยวดูตอบคำถามหุ้นรายตัวก่อน คุณวันนี้ติดตามค่ะขอบคุณครับแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ น้อยสวัสดีค่ะ คุณจากคอนสวัสดีค่ะอาจารย์ครับ คุณปัทมนสวัสดีครับ คุณน้อยถามปูนใหญ่กับ ปูนใหญ่กับ F Smart อืม ต้องเซฟไปเลยแหละ ดูท่าถาม ในแง่ short term เอ็ม เอ วี กำลังพยายามเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ อันนี้เส้นยี่สิบห้าวัน นะครับสามหกแปด สามหกเก้าเป็นแนวรับ เอ่อ แล้วก็พยายามปิดแกปตรงนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน นะครับสามเจ็ดสาม ถ้าปิดได้ก็จะมีเส้น แนวต้านถัดไป คือเจ็ดสิบห้าวัน เจ็ดสิบห้าวันจะเหนียวหน่อยนะครับอยู่ที่บริเวณ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตรงนั้นถ้าเบรกได้เฮเลยนะครับ Highlight ก็คือ งบออกแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องงบนะครับเพราะว่างบเขา ยอดขายสูง สูงขึ้นแต่แต่ กำไรไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับต้นทุนแพง นะครับตัวลูกเขานะครับซึ่งไฟลิ่งไปแล้วนะครับตัวนั้นใหญ่ ใหญ่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของปูนใหญ่เนี่ยของตัวแม่เลยนะครับตัวนั้นตัวตัว Highlight อยู่งั้นเลยนะครับ F Smart เต่าบินนะครับ Sell on Fact คือในแง่ของ อืม คงต้องรอนิดนึงนะครับราคาเองยังหาฐานราคาไม่เจอหลังจากพุ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับพุ่งทะยานขึ้นไป นะครับจากการเปิดตัว เปิด เปิดอะไรแต่ตรงนี้เนี่ย มันต้องระยะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าเท่าที่คุยแล้วเนี่ยเขาสามารถผลิตเครื่องเต่าบินได้ได้วันละเครื่องเองนะครับแล้วก็โอเคครึ่งปีหลัง ผู้บริหารก็บอกว่าจะพยายามทำให้ได้วันละสองเครื่องสองเครื่องก็ ก็เดือนละหกร้อยเครื่อง นะครับ เนี่ย เอ่อเดือนละสามร้อย เดือนละสามร้อยตอนนี้เดือนละสามร้อยเครื่อง นะครับวันละสิบเครื่อง มันปัญหามันคือมันมัน ยังสร้างได้ไม่เร็ว ไม่ต้องรีบนะครับราคามันผมว่ายังรอได้ เสียงค่อย ก็เหมือนเดิมนะ ลองลองเพิ่มเพิ่ม ลำโพงดูนะครับ คุณปัทมนถามฮาน่ากับบิกลิม เนี่ยถ้าคุณมีเทค เอาเทคนิคไปใช้นะครับหลุดแนวรับตรงนี้เนี่ยมันให้ขายตั้งแต่แปดสิบห้าบาทแล้วนะจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ให้ซื้อเลย นะครับ กำลังคิดอยู่ กับน้องนี่นาว่าจะเปิดคอร์ส ก็ระวังนะครับขาลงยังไม่จบ ถ้าหลุด สี่สิบสามต้องคัดทิ้งอีกระรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่หลุดก็ยังโอเคอาจจะเริ่ม ฟื้นตัวอาจจะมี rebound ไหม ฮาน่ากับบิกิมครับ บิกิมเขาก็มีปัญหา ต้นทุนแพงค่าแก๊สนะครับ แล้วเนี่ย เส้น moving ก็กดลง อย่างสวยงาม ของแนวโน้มขาลงนะครับ แนวรับไปอยู่ประมาณสามสิบนะครับก็ยังไม่น่าซื้อธนัน ถาม แบม วายหลุดเฉยเลย แนวรับสิบเจ็ดบาทเลยนะครับ คุณซิมอน บ้านปู รอบนี้ นอกจากถ่านหินแล้วเขามี โรงไฟฟ้าอยู่ที่ อเมริกา โรงใหญ่นะติดอันดับ top five อะใหญ่สุดในหนึ่งในสามของอเมริกา มีโรงไฟฟ้ามีโรงแก๊สด้วยนะครับเพราะนั้น ก็ได้ประโยชน์ตอนนี้ทดสอบไฮเดิมอยู่นะครับ สิบ สิบสองแปดแล้วก็ลื่นลงมาเพราะว่าตลาดลงแรง ลุ้นนะครับทะลุสิบสองแปดนี่ follow buy เลยนะครับ เพราะงบเงบคงจะสวยงาม สิบสี่เจ็ด เลยนะครับ สิบสองแปด ผ่านได้นะครับ ไฮเดิมเลย ที ที บี งบเขาไม่ค่อยสวย ก็เลยหงอยหงอย สู้กรุงไทยแบงค์ไม่ได้ ยี่สิบเจ็ด บาทยี่สิบเจ็ด ถ้ารับไม่อยู่นี่ ก็น่าจะเอาอยู่ มันแนวรับใหญ่ แนวต้านข้างบนก็อยู่บาทสามเอ็ด ไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ ไม่สวยเท่าไหร่ ในกลุ่มแบงก์ เค ที บี สวยสุด อืม คุณพินรดา สวัสดีค่ะ แชร์แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณพิมรดาไม่ถามอะไรเหรอ เซนเทล ก็ Let Profit Run นะครับ อืม หลุดสี่สิบสองค่อย stop loss ไม่สวยแล้วนะครับ น่าจะเริ่มเข้าสู่ขาลง อินทัศน์คุณวันนี ไม่ต้องนะครับ ก็เดี๋ยวรอขาย เจ็ดสิบสอง เจ็ดสองห้าสิบ นะครับ ไอ เอส ไอ มี Bullish Divergence ก็น่าจะ rebound ได้แล้วลงมาเยอะเกิน เท่าทุนออกก่อนนะกันคืนนี้ คุณชัยรัตน์สวัสดีครับถาม บี ดี เอ็ม เอส ก็โอเคนะครับมีสัญญาณจะ rebound แล้ว ที่สำคัญต้องกลับไปยืนเหนือ ยี่สิบหก บาทให้ได้เพื่อหลีกเลี่ยงสัญญาณขายของแนวโน้ม ยี่สิบห้า วันถ้าขึ้นไปยืนไม่ได้นี่จำเป็นต้องขายนะครับเพราะว่ามัน มันจะเป็นสัญญาณตราบใดยังอยู่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าบาทห้าสิบเนี่ยหรือยี่สิบหกเนี่ย ถือว่าอันตรายนะครับไม่ปลอดภัย เอส ซี บี เขาใช้เวนะครับ ชัดเจนนะครับใช้เวอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ พิมพ์ดาถาม ไอ วี แอล เก่งนะเนี่ยตลาดรวมลงแรงไม่ลงด้วยเลย ครับก็จะแกว่งอยู่ระหว่าง สี่สิบสองบาทห้าสิบนะครับถึง สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ คุณพัชริน เอสโซ กลุ่มโรงกลั่นเนี่ย underperform อ๋อ ค่าการกลั่นมันขึ้นมาตั้งยี่สิบสองเหรียญแล้วนะครับ แต่ว่าเอสโซไม่สวยแล้ว เอสโซมี โดจิเยอะไปละมีไตสตาร์ เป็นสัญญาณให้ขายก่อนนะครับ โอเคตอบคำถามครบถ้วนแล้วนะครับ โอเคแล้วยังไงเราเจอกันทีวันจันทร์นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ